เอ๊ะ ท่านพ่อ ท่านทำอะไรกันของท่านน่ะ นั่นสิ ท่านหัวหน้าเผ่า แย่แล้วสิ ดูท่าว่าข้าจะซวยซะแล้วสิ ทั้งหมดนี้มันไม่เกี่ยวกับข้านะเว้ยเฮ้ย นี่ ท่านหัวหน้าเผ่า ท่านไม่เห็นจำเป็นต้องคุกเข่าจริงๆเลยนี่ เมื่อครู่นั้นข้าเพียงล้อเลียนเจ้าเด็กบ้านี้ก็เพียงเท่านั้น
แค่
นั่นนะสิ หัวหน้าเผ่า จริงอยู่ที่ว่าเทคนิคการควบคุมไฟของข้าเมื่อครู่นั้น อาจจะทำให้ตัวท่านนั้นตกตะลึง แต่ไม่เห็นจำเป็นที่ตัวท่านนั้นต้องทำเช่นนี้กับข้าเลยด้วยซ้ำด้วยอายุของท่านก็มากกว่าข้า อยู่ตั้งมากมาย คือว่าข้านั้นไม่บังอาจ ว่าแต่ว่าพวกเจ้าทั้งสามคนนั้นรีบคุกเข่าลงซะสิ หาช้าก่อนสิ เสด็จพ่อนี่มันคืออะไรกันแน่ เฮ้ย ยิ่งดูข้าเองยิ่งไม่เข้าใจ เหตุใดเขาต้องทำเช่นนี้ด้วยกัน ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ ท่านต้องเป็นท่านทูตศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอน ได้โปรดรับการคำนับจากข้าด้วยเถอะ เฮ้ย โถ่เว้ย ยิ่งพูดยิ่งงง เจ้าปลาเฒ่าตัวนี้กำลังหมายถึงใครกันแน่นะ เฮ้ย นี่ พวกเจ้าทั้งสามตน มัวทำอะไรอยู่อีก รีบคำนับท่านทูตศักดิ์สิทธิ์สักทีสิ นี่ ท่านหัวหน้าเผ่า ข้าคิดว่าท่านนั้นลุกขึ้นก่อนเถอะ แล้วอธิบายเรื่องราวทั้งหมด ให้ปลาทั้งสามตัวด้านหลังท่านได้ฟังก่อนหรือไม่กัน ดูจากสายตาของพวกเขาแล้ว พร้อมจะฉีกข้าเป็นชิ้นๆ ได้ทุกเมื่อเลยนะนั่น เรื่องนั้นไม่มีใครกล้าทำอะไรท่านได้หรอก แต่เรื่องที่สำคัญท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ชั่วชีวิตของข้าไม่คาดคิดมาก่อนเลย ว่าครั้งหนึ่งนั้นจะได้พบเจอท่าน ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ย ข้าก็บอกให้อธิบายให้เจ้าสามตัวด้านหลังนั้น ฟังไม่ใช่หรืออย่างไรกัน <laughs> ดูสายตาพวกมันสิ แต่ว่านะ บางที สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้อาจส่งผลดีกับข้าก็เป็นได้ นั่นสินะ ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์อาจจะยังไม่รู้ รวมไปถึงพวกเจ้าทั้งสามตนด้วย พวกเจ้านั้นรู้ถึงที่มาของชื่อเผ่าอัคคีของพวกเราหรือไม่กัน เอ๊ะ อะไรกันนะท่านหัวหน้าเผ่า ชื่อของเผ่าของพวกเรามีที่มาด้วยอย่างนั้นเหรอ ว่าแต่ว่าที่มาที่ไปคืออะไรกันล่ะ พวกข้าไม่เห็นรู้เลย เฮ้ย เจ้าพวกโง่เอ้ย ถึงแม้ว่าพวกเราจะไม่ใช่เชื้อสายของราชวงศ์ก็ตาม แต่เผ่าของพวกเรานั้น ไม่ใช่ชนเผ่าแห่งท้องทะเล ธรรมดาทั่วไปหรอก เจ้ารู้จักต้นกำเนิดของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวูหรือไม่กัน เอ๊ะ เอาแล้วไง ขนาดต้นกำเนิดของเผ่าตนเองยังไม่รู้ แล้วต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นั่นจะไปรู้ได้อย่างไรกันล่ะ เอ๋ ต้นกำเนิดของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวูอย่างนั้นเหรอ ว่ากันว่าต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คุนวูนั้น แต่เดิมเป็นที่อาศัยของนกฟีนิกซ์เมื่อครั้งโบราณ ต้นไม้นี้ถูกเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของนกฟีนิกซ์ ที่ได้ตายไปและเกิดใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แผดเผามันมาโดยตลอดทำให้เกิดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวูขึ้น อีกทั้งในตัวข้าเองตอนนี้มีวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของนกฟีนิกซ์อยู่อย่างนั้นสินะ ก็เลยมีส่วนเกี่ยวข้องกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ในเผ่าของพวกเขา หาต้องใช่แน่ๆ ท่านคือท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าของพวกเรา เมื่อครั้งโบราณเผ่าอัคคีของพวกเราเป็นเพียงแค่ชาวท้องทะเลทั่วไปเท่านั้น ในยามนั้นเปลวเพลิงครั้งสุดท้ายของนกฟีนิกซ์ได้ทำการแผดเผาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ขุนวูแต่ทว่าจากการแผดเผาของเปลวเพลิงนกฟีนิกซ์ในครั้งนั้นได้แพร่กระจายไปทั่วและได้โดนบรรพบุรุษของพวกเรา ในตอนนั้นพวกเขาคิดว่าคงไม่สามารถรอดพ้นจากความตายได้อย่างแน่นอน แต่ทว่าไม่เพียงแต่พวกเขาจะไม่ตายเท่านั้น แต่ร่างกายของพวกเขา กลับได้เปลี่ยนแปลงไปและตอบสนองเข้ากับเปลวเพลิงของนกฟีนิกซ์ และในไม่ช้าพวกเขานั้นก็เข้าใจถึงเปลวเพลิงของนกฟีนิกซ์และสามารถฝึกฝนลมปราณอัคคีได้ ทำให้ถูกสืบทอดต่อกันมารุ่นสู่รุ่น ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อครั้งอดีตบรรพบุรุษของพวกเรานั้นฝึกฝนและเรียนรู้จนทำให้พวกเขาทะลวงเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 และทำให้ชนเผ่าของพวกเรานั้นถูกเลื่อนระดับกลายเป็นหนึ่งในชนเผ่าที่แข็งแกร่ง อีกหนึ่งชนเผ่าในท้องทะเลแห่งนี้ หาท่านหัวหน้าเผ่าอะไรกัน เรื่องราวแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างนั้นเหรอ แต่ว่านะ เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 แล้วเหตุใดตอนนี้ชนเผ่าของพวกเรา หลายพันปีที่ผ่านมานี้จึงไม่มีใครสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 ได้อีกเลยล่ะ เฮ้ย เรื่องนั้นตัวข้าเองก็เคยตั้งคำถามซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนท้ายที่สุดข้าก็ได้รู้ว่าอันที่จริงที่พวกเรานั้นไม่สามารถกลับไปสู่ความแข็งแกร่งในระดับจอมยุทธขั้นที่ 9 ได้อีกครั้งนั้น นั่นก็เป็นเพราะสายเลือดที่สืบทอดต่อกันมาจากเปลวเพลิงนกฟีนิกซ์จากบรรพบุรุษนั้นได้อ่อนแอลงทุกที ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พวกเรานั้นก็ยิ่งอ่อนแอมากขึ้นจนในตอนนี้ไม่สามารถมีใครก้าวเข้าสู่ระดับอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 8 ได้เลยด้วยซ้ำและหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่ช้าก็เร็วคนในเผ่าของพวกเราคงไม่มีใครสามารถทะลวงเข้าสู่ขอบเขตอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 7 ได้และในไม่ช้าก็เร็วเผ่าของพวกเรานั้นคงจะกลายเป็นชาวแห่งท้องทะเล ธรรมดาทั่วไปอีกครั้ง ฮะ อะไรนะ จะมีโอกาสเป็นเช่นนั้น จริง ๆ อย่างนั้นเหรอ นั่นสิ ทำไมกัน ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ นี่ พวกเจ้านะ จะมัวเศร้าอยู่ทำไมกัน ดูตอนนี้สิ ดูท่าว่าสวรรค์นั้นจะเข้าข้างเราแล้ว ในตอนนี้ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏตัวขึ้นที่เผ่าของพวกเราแล้ว สิ่งที่ท่านทำเมื่อครู่นั้น การเรียกจิตวิญญาณของนกฟินิกซ์ออกมา ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงแค่เงามายาเท่านั้น แต่ข้าสัมผัสได้ว่าพลังโบราณที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณทางสายเลือดจากบรรพบุรุษของข้า มันได้ตื่นขึ้นมาอย่างมีพลังมากมายอีกครั้ง นี่ท่านทูตศักดิ์สิทธิ์ข้ารู้ว่าตัวท่านจะต้องมีพลังของจิตวิญญาณที่แท้จริงของนกฟินิกซ์อยู่ในตัวท่านอย่างแน่นอน ท่านมีมันใช่หรือไม่กัน หา หลอข้าเล่นนะจิตวิญญาณของนกฟินิกซ์อย่างนั้นเหรอ นี่มันคือหนึ่งในตัวตนศักดิ์สิทธิ์ของสัตว์อสูรโบราณที่มีมาตั้งแต่อดีตกาลอยู่ในตัวของเจ้าเด็กคนนี้อย่างนั้นเหรอ หลอข้าเล่นนะไอเด็กเวรนี่ จากเรื่องเล่าโบราณที่ข้าเคยได้ยินมาว่ากันว่าเปลวเพลิงที่แท้จริงของนกฟีนิกซ์นั้นสามารถแผดเผาได้ทุกสรรพสิ่ง สิ่งที่เจ้าปลาแก่ตัวนี้พูดมาเมื่อครู่ข้าเองไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำและที่สำคัญไปกว่านั้น เขาบอกว่าเจ้าเด็กนี่ครอบครองจิตวิญญาณที่แท้จริงของนกฟีนิกซ์อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ ตัวข้านั้นมีพลังของจิตวิญญาณของนกฟีนิกซ์อยู่ในตัว อย่างที่ท่านพูดมาไม่ผิดหรอก เอ้ยหาเอาจริงดิไอเด็กเวรนี่แม่งลูก GM เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานก็ฟาร์มของแทบเต็มแล้วนี่ ไม่สิ เรื่องนี้มันก็จะ1 ปีแล้วนะเว้ยเฮ้ย